ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับเป็นการติดยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับนะไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับนะจากที่ดูนะครับ มีรหัสผ่าน Facebook แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาส่งรหัสผ่านไปเบอร์ที่ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่มีรหัสผ่าน SMS แจ้งมานะครับ ก็ส่งไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังไม่แจ้งมานะครับ ทำให้ไม่สามารถปลดล็อกสองชั้นได้นั่นเองนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ จะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ นะเอกสารที่เข้าไปกู้นะครับ ต้องใช้เอกสารทางราชการนะครับ บัตรประชาชนหรือใบ ขับขี่นะครับ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับ จากที่ดูนะครับก็โดนบล็อกตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับนะ ก็ก็ถือว่านานแล้วนะครับนะ ใช้รหัสผ่านเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถปลดล็อกสองชั้นได้ นะครับนะ เคสนี้ผมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับนะ ก็สามารถที่จะ ปลดล็อกสองชั้นนะครับ แล้วก็เข้า Facebook ได้นะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขาคนติดตามนะครับ สองหมื่น กว่าคน ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เป็น Facebook ที่ใช้ในการขายสินค้านะครับนะ ก็ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็รีบทักหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ